สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวนักดนตรี อาจารย์นักดนตรีทั้งหลายนะครับ เมื่อวานวันหยุดผมไป เดินร้านมือสอง ร้านมือสอง แบรนด์ดังๆของญี่ปุ่นก็จะมี2ร้านนะฮะก็จะมี Hard Off นะฮะ Hard Off จะเป็นสีฟ้านะ สังเกตง่ายๆนะฮะ แล้วก็อีกร้านหนึ่งจะเป็น Street Two Hand นะฮะ Street Two Hand ก็จะสีแดงนะฮะเมื่อวานผมไปเดินที่ Street Two Hand ในอำเภออูสึนี่แหละนะฮะ เขาไปเจอกีตาร์ตัวหนึ่งมากีตาร์ตัวนี้ ผมเห็นมันห้อยขายตั้งแต่ เปิดร้านใหม่ๆราคาก็ตอนนั้นก็ราคาถือว่าราคามันอยู่ใน เรทราคาที่ขายกันทั่วไปนะฮะ เดี๋ยวให้ดูกีตาร์เลยดีกว่า นี่ฮะ Takamine ตัวนี้เป็น PT-106 นะฮะ รูปลักษณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านข้าง ก็มีริ้วรอยนิดหน่อยนะฮะไม่ถึงกับ เยอะ แต่ไม่มีรอยข่วนเป็นรอยแค่หมองคล้ำที่มันเช็ดไม่ออกนะฮะผมเอามาผมก็ ต้องเล่าก่อนว่าตัวนี้ผมเห็นมันห้อยอยู่ที่ร้านเนี่ย นานมากแล้วคือร้านนี้เปิดมาหลายเดือนแล้วนะฮะ เมื่อวานผมไปเดินดู ผมดูทุกครั้งแหละเวลาผมไปผมก็จะไปดูกีตาร์มันมีไม่กี่ตัวหรอกในร้านเพราะว่าในอำเภอนะมันร้านมันไม่ใหญ่มาก ทีนี้ผมก็ไปสะดุดเอ้ยมันลดราคา คือมันลดราคาจากเดิมที่มันติดไว้ตั้งแต่มันเปิดร้านเนี่ยมันลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ ก็คือ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยกีตาร์รุ่นนี้เขาจะขายกันอยู่ประมาณ 40,000 เยนนะฮะ 40,000 30,000 กว่า 40,000 เยนประมาณนี้นะฮะราคามันจะอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วทั้งเว็บไซต์ทั้งใน อินเทอร์เน็ตทั้งในร้าน มือสองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่มันลดลงมาครึ่งหนึ่งเอาง่ายว่ามันลดลงมาครึ่งหนึ่งตัวนี้ผมก็เลย รีบสอยมาเลยนะฮะแล้วก็ test ดูว่าโอเคแต่ คอมันโก่งนิดหน่อยนะฮะตอนที่ผม test ที่ร้านแต่ไม่เป็นไรเรามาปรับได้ตรงนี้นะฮะ เพราะว่าสายมันจะสูงมากนะฮะ ผมก็เลยมาก็ทำความสะอาด ผมใช้น้ำยาเช็ดขัดแล้วก็ fret ผมก็ขัดใหม่นะฮะขัดเงาเลยนะฮะ fret มันก็หมองคล้ำนะฮะผมก็มาขัดใหม่ ขัดทำความสะอาดแล้วก็ปรับคอปรับ action นะฮะตอนนี้ เล่นง่ายนิ่ม ใครที่เคยเล่น Takamine ก็จะรู้อยู่แล้วว่า มันเป็นแบรนด์ ของญี่ปุ่นนะฮะ Takamine เนี่ย ตัวยิ่งรุ่นพวกรุ่นเก่าๆพวกนี้เป็น Make in Japan หมดเลยนะฮะพวกนี้ผลิตในญี่ปุ่นนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะมันคุณภาพมันสูงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆผมมีหลายตัวแล้วนะฮะแต่ผมขายไปหมดแล้วนะฮะ PT 108 ก็มีนะฮะขายไปแล้วแล้วก็160เนี่ยผม PT 160เนี่ยผมมี106นี่ผมมีอยู่ ผมน่าจะมีอยู่ 2-3 ตัวนะแต่ขายไปหมดแล้วนะฮะส่งขายที่เมืองไทยเราเนี่ยนะครับ แต่ตัวนี้ผมเพิ่งได้มาผมก็จะ เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ใช้ก่อนเพราะว่าผมจริงๆผมก็อยากได้มาใช้อยู่แล้ว ก็ อย่ามาฟังเสียงกันนะฮะผมใช้กับเอฟเฟกต์ เป็นเอฟเฟกต์กีตาร์ ไฟฟ้ากับกีตาร์โปร่งร่วมกันนะฮะ เดี๋ยวใส่ delay เข้าไปนะ เสียง ตัวปรับภาคไฟฟ้านี่ยังสมบูรณ์ทุกอย่างนะฮะ เช็คไฟได้มี EQ เสียงกลางเสียงทุ้มเสียงแหลมนะฮะให้ปรับ แล้วแต่ตามความชอบนะฮะก็ประมาณนี้ สัญญาณเบสเซอร์ยังดีอยู่นะ สัญญาณยังดังเท่ากันหมดเลยนะ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือ Takamine นะฮะสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักดนตรีอยากจะได้กีตาร์มือสองนะฮะตัวนี้ลืมบอกไปว่ามาพร้อมเคส hard case เคสแข็งอย่างดีของรุ่นมันเลยนะฮะ เคสนี้ยังใหม่กิ๊กอยู่เลยนะฮะ นะถือว่า ได้มาแบบครบเซตเลยนะฮะตัวนี้ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ เอาง่ายๆว่าประมาณ ยังไม่ถึงหมื่นกลางๆนะฮะ 5-6 พันนะตัวนี้ นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นกีตาร์คู่ใจ ถ้าได้ตัวใหม่มาก็ไม่แน่อาจจะขายนะฮะ จริงๆผมมีทั้งกิจกรรมดนตรีแล้วก็ผมจะตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวให้มันพ้นหน้าหนาวให้มันคลายหนาวไปสักหน่อยแล้วก็จะเริ่มออกเดินทางไปแคมปิ้งนะฮะ เพราะว่าผมทำรถ camp car ไว้นะฮะก็ เดี๋ยวจะไปออกไปแคมปิ้งตาม หัวเมืองต่างๆในญี่ปุ่นนะฮะมาแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับทั้ง YouTube Facebook ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ